เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากๆ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่สวรรค์ลงไปทอดเลย และนำมาตากแดดสักหนึ่งแดดนะคะ ตากให้เขาแห้งก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับไก่สวรรค์ สูตรหมักง่ายๆนะคะ จะใช้สันในหรือว่าจะใช้เนื้ออกไก่ทำก็ได้ เอามาตากแดดเดียว ขั้นตอนแสนง่าย ทานกับข้าวเหนียวหรือจะทานกับข้าวสวยร้อนๆ อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันเลยนะคะ เริ่มจากเตรียมเนื้อไก่ก่อนนะคะ เพื่อนๆจะใช้สันในไก่เหมือนเจ๊ปาน หรือว่าใช้อกไก่ก็ได้ นำไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน แล้วใช้มีดคมๆนะคะ หั่นสไลด์บางๆ ให้เนื้อสันไก่เนี่ยเขาออกมาบางๆแบบนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หั่นแป๊บเดียวได้เยอะแยะเลยค่ะ โอ้โห หลังจากที่เนื้อไก่ของเราหั่นเสร็จแล้ว ก็ถึงเวลาที่เราต้องมาหมักกันนะคะ เนื้อตากแห้งไม่ว่าจะเป็นไก่สวรรค์หมูสวรรค์หรือเนื้อสวรรค์นะคะ รสชาติค่อนข้างจัดจ้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราหมักเนี่ยค่อนข้างจะใช้เครื่องปรุงจัดจ้านอยู่ค่ะ เริ่มจากน้ำตาลทรายก่อนเลย ตามด้วยซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วดำหวาน น้ำมันหอย เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงา เหยาะพริกไทยหน่อยนะคะ และสุดท้ายค่ะ งาขาวใส่ลงไปเลย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้าเนื้อเข้ารสกันนะคะ สูตรนี้ทำง่ายมาก เครื่องปรุงไม่ยุ่งยากค่ะ คลุกเคล้าจนทุกอย่างเข้าเนื้อเข้ารสกันแล้วนะคะ จะหมักทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง ให้เขารสชาติเข้าซึมเนื้อไก่ก่อนค่ะ ตอนนี้ไก่สวรรค์ที่เราหมักเอาไว้นะคะ ก็เข้าเนื้อเข้ารสแล้ว เราจะเอามาแผ่ในตะแกรงแบบนี้ ก็คือเอามาตากแดดนั่นเอง เดี๋ยวเราจะตากแดดนะคะ แผ่ให้แบบว่าให้เขาได้โดนแดด และนำมาตากแดดสักหนึ่งแดดนะคะ ตากให้เขาแห้งก่อน เมื่อด้านหนึ่งของไก่สวรรค์เริ่มแห้งแล้วนะคะ เราก็กลับด้านให้ความร้อนเนี่ยโดนทั่วทั้งข้างนอกข้างในเลยนะคะ กลับด้านเลย สีสวยงามมากๆ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการตากอีกสักหน่อยค่ะ ให้เขาแห้งก่อน และตอนนี้ไก่สวรรค์ของเราก็แห้งพร้อมเอามาทอดแล้วนะคะ เราก็เคลียร์ให้เขาออกจากตัวถาดให้หมดก่อน เราก็พร้อมทอดแล้วนะคะ เปิดแก๊ส ตั้งกระทะเลยนะคะ แก๊สก็เอาไฟกลางประมาณนี้ ไม่ต้องแรงมาก ตั้งกระทะ ใส่น้ำมัน น้ำมันร้อนแล้วพร้อมทอดนะคะ เจ๊ปานจะใส่ใบเตยลงไป เพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ใบเตยเนี่ยจะทำให้เวลาทอดเนี่ยน้ำมันไม่ดำด้วยค่ะ เป็นเคล็ดลับง่ายๆ เสร็จแล้วก็ใส่ไก่สวรรค์ลงไปทอดเลย ค่อยๆคนให้ตัวเนื้อของไก่เนี่ยเขาโดนความร้อนให้ทั่วนะคะ โดนน้ำมันให้ทั่ว เราก็ทอดจนเนื้อไก่เหลืองหอม เนื้อสุกทั่วแล้ว เอายกขึ้นได้เลยค่ะ น่ากินมาก สีน่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ เจ๊ปานบอกเลยค่ะว่าตอนนี้กลิ่นหอมมากๆ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ไก่สวรรค์ของเราน่ากินมากๆ ใครไม่อยากกินหมูเบื่อหมู เบื่อเนื้อสัตว์อย่างอื่นนะคะ เอาไก่เนี่ยมาทำ แถมราคาถูกด้วยค่ะ ต้นทุนถูกกว่าอย่างอื่น ต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ สูตรนี้หมักง่ายดีค่ะ แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้ว ไก่สวรรค์ของเรา ถ้าเพื่อนๆอยากให้แห้งกว่านี้ ตากสัก2แดดก็ได้นะคะ เจ๊ปานตากแดดเดียวแบบข้างในยังนุ่มๆนิ่มๆอยู่ ทานง่าย ทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าทานกับข้าวเหนียวนะคะ รับรองเลยค่ะว่าอร่อยมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ อร่อยจริง รสชาติแบบเข้าเนื้อมาก ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ สามารถต่อยอดทำขายหรือทำให้ลูกๆทาน เอาไปตากแดดเดียวแล้วเก็บได้นานค่ะ เมื่อไหร่ก็ทอดได้ เจ๊ปานขอตัวไปเสิร์ฟไก่ก่อน ไก่สวรรค์ของเรา ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ